สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญานะคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านด้วยค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกคะ ผ่านไพ่ขลังในวันนี้ค่ะ ขอไปแต่พลังบุญพลังบวกนะคะ รับฟังสิ่งที่ที่ท่านสื่อสารมาค่ะ เราอาจจะเจออะไรไม่รู้นะ ท่านก็จะบอกมาแล้วก็เดี๋ยวเราก็ลองไปดูกันว่าสิ่งที่เราพบเจอนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะ มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้แล้วกัน โอ้ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกคะ ผ่านไพ่ขังค่ะ ผีบ้านค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ พลังงานในวันนี้จากไพ่ขังนะ เทพเทวดารักเพื่อนๆนะคะ คือ ท่านมาเนี่ยแบบ มาปกป้องดูท่านเฮ่งเจียซะก่อน ท่านเฮ่งเจียนี้ถือ อาวุธเนาะ ถืออาวุธที่เหมือนปกป้องเพื่อนๆเลย แล้วก็ เบื้องบนบอกว่าเพื่อนๆจะไขว่คว้าถึงความสำเร็จได้อย่างแน่นอน พลังงานตรงนี้จะผลิบานอย่างแน่นอน แต่ระหว่างทางที่เดินทางตรงนี้มันเป็น มันเป็น อนันตจักรวาล มันจะอยู่ในมือสำหรับเศรษฐีผู้ตื่นรู้เท่านั้น คือต้องตระหนักว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงอย่างที่บอกอะค่ะเพื่อนๆในคลิปยานโลกว่าไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน ทรัพย์สินก็คือเหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจก แต่คือการเข้าใจกฎแห่งกรรม การให้อภัย การเก็บเกี่ยวการควบคุมพลังงานภายใน เพื่อสร้างชีวิตที่สอดคล้องกับอนันตจักรวาลเนาะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะเพื่อนๆนะ เพราะว่า เพื่อนๆอย่ากลัวการที่จะต้องเปิดใจ เพื่อนๆอย่าได้กังวลกับทุกๆเรื่องราว เรียกว่า ความไม่สมดุลในชีวิต ความอยุติธรรมใดๆก็ตามที่เพื่อนๆเจอค่ะ เขาเรียกความไม่สมบูรณ์ในชีวิตเนาะ มันจะคือมันคือบทเรียนค่ะนะ มันคือบทเรียนที่จะก้าวไปสู่โอกาสใหม่ๆ เพราะว่าจักรวาลได้ได้ได้มอบพลังแห่งการตื่นรู้ให้เพื่อนๆ ได้เชื่อมโยง เชื่อมโยงการเปลี่ยนแปลงกับอนันตจักรวาลเนาะ เพราะนั้นให้ปลดปล่อยออกไปเป็นความสุขเถอะค่ะเนี่ยเห็นไหมล่าเริงเบิกบาน ให้ปลดปล่อยทุกเรื่องราวที่เพื่อนๆเจอออกไปเป็นความสุขเนาะ คือ joyful แบบมีความสุขจากภายในนะ มีความสุขจากภายใน แล้วก็ การที่ อ่า มีส่วนใดเข้ามา control เนี่ยการจัดการอารมณ์สถานการณ์ใดๆด้วยสติและปัญญาเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งค่ะเพื่อนๆนะตอนนี้มันเหมือนมีพลังงานแห่งธาตุดินนะคะนะมีพลังงานแห่งธาตุดินด้วย เป็นความมั่นคงเป็นความอดทนเป็นพลังงานแห่งการลงมือทำ เราเห็นพลังงานแห่งการให้ด้วยค่ะพลังงานแห่งการให้อะ giving อะเพื่อนๆมันมันจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์นะมันจะผลิบานมันจะเติบโตอย่างงอกงามมันคือ abundance น่ะ เนาะเพราะฉะนั้นการให้เนี่ยสำคัญนะเป็นพลังแห่งการแบ่งปันมันจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ในภายภาคหน้า ถ้าวันนี้เราเราท่านทุกทุกสรรพชีวิตมีความหวังอย่างแน่นอนความหวังก็คือแสงนำทางในในเวลาที่เรามืดมนเนาะเพราะฉะนั้นจงเก็บเกี่ยวทุกอย่างเลยเก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากความพยายามเก็บเกี่ยวทุกๆเรื่องราวค่ะตั้งเจตนาที่ดีไว้นะคะเพราะเขาจะนำพาเพื่อนๆไปสู่ทางที่ดี ก็คือในมุมนี้คิดว่าเรากำลังเข้าสู่ช่วงในการที่ต้องใช้ความร่วมมือในการควบคุมสิ่งต่างๆภายในของเราเพื่อจะได้ผ่านบททดสอบไป แน่นอนว่าเพื่อนๆต้องเชื่อมั่นในพลังงานของตนเองเชื่อมั่นในพลังงานของทีมเพื่อนๆ อย่ากลัวอย่ากังวลที่เพื่อนจะต้องเปิดรับความหวังใหม่นะคะ คือการเงินมั่นคงขึ้นแน่นอนค่ะนะเมื่อเพื่อนๆใช้พลังงานแห่งธาตุดิน เอ่อไหว้พระแม่ธรณีได้ค่ะธูปสิบหกดอกกลางแจ้งเวลาใดก็ได้ข้ามมืดข้ามยังยังได้เลยค่ะนะ ก็ ไม่ลืมแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไหว้ท่านขอพรท่านแต่ต้องไม่ลืมหลักแห่งการให้นะคะเพราะการแบ่งปันคือการเปิดประตูสู่ความมั่นคงนะคะเพื่อนอย่าลืมความสัมพันธ์ใดๆก็ตามก็ต้องก็ต้องการการเปิดใจความเข้าใจถ้าเพื่อนกล้าปลดล็อกเรื่องราวเก่าๆความกลัวเก่าๆความหวังเก่าๆกล้าปลดล็อกออกไปทิ้งออกไปจะพบสิ่งใหม่ความรักความปรารถนาดีสิ่งดีๆสิ่งสร้างสรรค์ที่ที่มีความหวังใหม่มีความร่วมมือใหม่ๆอย่างแท้จริงอะค่ะนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีไพ่พลังงานแห่งจักรวาลที่ที่ และเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ เก็บเกี่ยวสิ่งที่เพื่อนทำมามันสะท้อนกลับมาจากการตั้งเจตนาที่ดีของเพื่อนๆนะคะนะก็ใช้ชีวิตให้ ใช้ชีวิตด้วยสติสมาธิปัญญาดีแล้วปล่อยวางความอยุติ อยุติธรรมด้วยความเมตตาอย่าลืมนะปล่อยวางความอยุติธรรมด้วยความเมตตา เพื่อนจะคือเศรษฐีผู้ตื่นรู้ถือจักรวาลไว้ในมือเพื่อนจะใช้พลังแห่งการให้ความหวังควบคุมพลังงานภายในสร้างชีวิตมั่นคงทั้งทางธรรมแล้วก็ขยายสู่ทางโลกได้อย่างแน่นอนค่ะสาธุสาธุนะคะขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพรั่งค่ะขอเพื่อนๆทุกท่านถึงซึ่งอริยทรัพย์ทางทางโลกและทางธรรมมนุษย์สมบัติบริวารสมบัติทรัพย์สมบัติสวรรค์สมบัติจักรพรรดิสมบัติและนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุสาธุนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ